สวัสดีค่ะ ทุกๆท่านค่ะ เมื่อวานนะคะ ก็ไปซื้ออาหารให้กับเด็กๆค่ะดูค่ะ ท้องฟ้าแบบฝนตกแรงมากนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะ ก็ก่อนอื่นแม่น้อยก็กราบขอบพระคุณแม่นามากๆนะคะ ที่ท่านเมตตา ให้คุณครูนุกค่ะ ไปซื้ออาหารนะคะ แล้วคุณครูนุกก็เลยได้แบ่งอาหารมาให้กับเด็กๆบ้านสามบุญด้วยนะคะ แม่น้อยก็กราบขอบพระคุณแม่นามากๆนะคะ ที่ท่านเอ็นดูแล้วก็เมตตาเด็กๆบ้านสามบุญมาโดยตลอดนะคะ ก็ขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ทำงานการกิจการใดก็ขอให้ท่าน สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกๆอย่างนะคะ ขอให้ท่านเฮงๆรวยๆตลอดไปค่ะแม่นาค่ะ เด็กๆบ้านสามบุญก็ได้อาหารมานะคะ แม่น้อยก็จะดูแลเด็กๆบ้านสามบุญเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ เช้ามานะคะ แม่น้อยก็ มาดูแลเด็กๆค่ะเอาชุดสวยๆ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตก ทั้งคืนเลยนะคะ เช้ามาก็ ไม่มีปรอยๆนิดนึงก็หายไปแล้วนะคะ ก็เอาชุดสวยๆมาใส่ให้กับ น้องบุญตานะคะ ซึ่งคุณยายหมอนะคะซื้อให้นะคะแม่น้อยก็กราบขอบพระคุณท่านมากๆค่ะ เนี่ยค่ะ เด็กๆก็ อย่างพี่บุญทวีนะคะ อันนี้พี่บุญชูนะคะ พี่บุญชูก็ชอบเล่นแกล้งน้องด้วยนะคะ ดูคู่หูดูโอนะคะน้องบุญเติมนะคะหยอกเพื่อนนะคะหยอกเพื่อนในชุดสีชมพูลายดอกสวยน่ารักมากเลยค่ะ น้องใส่ชุดไหนก็สวยก็น่ารักนะคะ เนี่ยค่ะน้องบุญตาค่ะ เด็กๆก็กินอาหารแล้วก็พักผ่อนแล้วค่ะช่วงบ่ายโน่นแหละค่ะแม่น้อยถึงจะ เข้าไปดูแลเด็กๆนะคะเนี่ยค่ะ ก็เก็บปัดกวาดเก็บอาหารที่ แม่นาซื้อให้ฝากแม่นุกมาให้นะคะ ก็ เก็บเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ยค่ะ ก็วันนี้อากาศค่อนข้างดีมากเลยนะคะ เพราะว่ามันมีพายุเข้าใช่ไหมคะ เด็กๆก็จะสบายขึ้นโดยที่แม่น้อยก็ไม่ได้ไปพึ่งน้ำแข็งแล้วนะคะดูค่ะหยอกกันค่ะ หยอกกันน่ารักมากนะคะ เพราะเขาเป็นพี่น้องกันค่ะ เขาไปไหนเขาก็ต้องไปด้วยกัน ถ้าไม่เห็นกันก็รู้สึกว่าจะร้องอย่างเช่นแม่น้อยเอาเข้าไปในกรงอีกตัวหนึ่งไม่เห็นก็ ร้องหานะคะ อย่างน้องบุญตานี่ค่ะ จะร้องหาบุญเติมนะคะ ร้องหาเพื่อนนะคะ ถึงจะมีพี่ๆอยู่ด้วยก็ช่างค่ะ แต่ว่าเหมือนดูเขาแบบเข้ากันได้สองตัวนี้เขาอยู่ในวัยเดียวกันนะคะหยอกกันได้แบบ พอเหมาะพอดีอย่างเงี้ยนะคะ กับน้องบุญตานะคะ ส่วน พี่ๆก็ขึ้นไปชั้นบนกันแล้วค่ะ ขึ้นไปชั้นบนกันแล้วค่ะ บางตัวก็ยังกินอาหารอยู่นะคะสำหรับคลิปนี้กราบขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ